The very center of hell.
สวัสดีทุกท่านด้วยนะวันนี้ผมจะมาสอนทำ intro นะครับผมหลังจากที่ผมได้สอนทำเออสอนตัดต่อไปนะครับผมก็คงทำแล้วนะฮะผมทำเป็นแล้วเนาะ วันนี้ผมก็จะมาสอนทำ intro แบบเจาะจงเลยแล้วกันนะครับผม ใช้แอปนี้นะครับ Kine Master เหมือนเดิมครับผมแต่ว่า เรื่องฟอนต์เนี่ย มันอาจจะไม่สวยหรืออะไรไงก็ไม่เป็นไรเนาะ ผมก็จะใช้คำว่าสอน ทำ โอ้ยพิมพ์พิมพ์พิมพ์อะไรช่างเถอะ นะครับผมแล้วก็ผมจะใช้เป็นฉากที่เขามีมาให้นะครับ ฉากนี้นะครับผมนี่ ฉากนี้นะครับผมเสร็จแล้วนะครับผมก็ จะมาเออ next ไปเลยครับกด next ไปนะฮะ กด next ไปได้เลยสี่รอบประมาณนั้นนะฮะ กดเสร็จปั๊บนะครับผมก็ ก็จะเห็นว่ามันจะมีเป็นตารางอย่างนี้นะครับผม สอนตัดต่ออาจจะไม่ค่อยรู้เรื่องก็ขอโทษด้วยนะครับผมคลิปนั้นเพิ่งเริ่มต้นนะครับการถ่ายอย่างนี้นะครับผม ผมชอบถ่ายอย่างนี้มากกว่าถ่ายหน้าจอเนาะ ถึงถ่ายหน้าจอจะรู้เรื่องมากกว่าง่ายกว่าแต่ว่า ก็ ก็เนาะ โอเคครับผม เมื่ออย่างนี้เสร็จปั๊บ นะครับมาสู่ตรงนี้นะครับผมก็เลื่อนได้เนาะก็เลื่อนประมาณนี้เอาตอนแรก กดอันนี้แล้วก็กดอันบนสุดนะครับปึ้งเข้าไป แล้วก็เลือกรูปที่คุณจะเอามาใช้ จะเป็นรูปที่เป็นโลโก้แบบไม่มีพื้นหลังก็ได้นะครับ โลโก้ พี เอ็น จี นะครับผม ผมก็จะใช้อันนี้นั่นเอง นะฮะ แล้วเดี๋ยวใช้คำใหม่ๆ ให้เอาใหญ่ที่สุดนะฮะ ประมาณนี้ก็ได้นะฮะ อย่างนี้เสร็จแล้วนะครับผมก็จะกดตรงนี้นะฮะ แล้วก็เลื่อนมานิดนึงฮะ เลื่อนมานิดนึงนะครับข้างล่าง เลื่อนมาประมาณนี้นะครับผม แล้วกดบวกครับผม กดบวกแล้วก็เออเลื่อนให้เล็กนะฮะ เลื่อนให้เล็ก โอ้ย เลื่อน เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาใหม่ครับผม เมื่อกี้มันหลุด โอเคครับผม เลื่อนให้เล็กนะฮะ เลื่อนประมาณนี้นะฮะ กดติ๊กถูกครับผม ติ๊ก ลองเลื่อนมาตอนแรกครับผม ก็จะได้อย่างนี้ ปึ้ง อย่างนี้นะ แล้วก็ประมาณนี้ครับผม ปึ้ง กดหยุดฮะ กดหยุดนะฮะ แล้วกดเทคนะฮะ เพื่อใส่คำนะฮะ แล้วคำว่า จุดจุดจุด นะฮะ จุดใส่อย่างนี้ก็ได้คำว่าอะไรก็ได้ชื่อรายการของคุณนะฮะ ผมใส่ว่า อาร์ วี นะแล้วก็เอาใหม่ครับผม อย่างนี้นะฮะ แล้วกดบวกครับผม แล้วก็เลื่อนมาอย่างนี้ อย่างนี้นะครับผมก็ได้มาแล้วอย่างนี้นะครับผมก็จะได้มาเป็นอย่างนี้ แล้วก็หยุดก็ได้นะครับบวกไปเรื่อยๆก็ได้ครับ คลิกครับผมคลิก แล้วก็เลื่อนแล้วก็บวก แล้วก็เก็ต เลื่อน บวก เก็ต เลื่อนบวก แล้วก็ เก็ต อย่างนี้เลย บวกแล้วก็เก็ต อย่างนี้นะก็จะได้มาประมาณนี้แหละ
พี่ไม่ได้ขึ้นมานานมาก
อย่างนี้นะครับผม ก็อย่างนี้แล้วนะครับผมเสร็จแล้วครับผม ใส่เพลงครับผมกดตรงนี้นะฮะปึ้ง แล้วก็เลือกเพลงมาครับผม ผมก็จะเอาเป็น กดเพลงครับผม กดเพลงคือตรงนี้นะฮะ นะครับผมผมจะเลือกก่อน
ไม่ใช่พี่ไม่ขึ้นนานแล้ว
กดเพลง กดเพลง
คือแบบไม่ได้ขึ้นนานมากเป็นสิบปีอะ
กดเพลง
เอ้ยเคยขึ้น
เมื่อเอานะฮะ กดบวกครับผม ปึ้งก็ได้เพลงมาแล้วครับบวกแล้วก็ติ๊กถูกครับผมนี่ก็ได้มา เนี่ย ได้มาอย่างนี้แล้วนะครับเปิดเสียงแบบ นี่
ผลสุดท้ายเฮ้ยตุ๊กตุ๊ก
ได้มาอย่างนี้ กดฟัง
ไปตรงไหนลงตรงไหน คือฉันไม่สัมผัส
นี่นะครับผมก็ได้มาแล้วครับผม
แต่รู้สึกตอนนี้ยังยังยังไม่ขึ้นไม่เป็นค่ะยังทำใจอยู่ไม่ขึ้น
นี่ครับผมได้มาแล้ว intro นะครับกดถอยหลังครับผม กดปิดแล้วกดนี่ กดนี่ นี่แล้วก็นี่ก็ได้แล้วครับผม intro ของเรานะครับ ได้แล้วครับผมลองกด play ดูนะ กดดูครับ ได้แล้วครับผมสำหรับ intro นะครับผมก็ เสร็จแล้วนะผมสำหรับ intro ที่สวยงามของเรานั่นเองนะครับ วันนี้ครับอย่าลืมที่จะกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับอันนี้คนขอมานั่นเองนะครับผม โอเคเดี๋ยวผมจะมี บทที่สามนะครับอันนี้บทที่สองเองเย่ บทที่สามจะมาสอนทำอะไรด้วยแอปในมือถือนี้ ทำคลิปบนมือถือง่ายๆนะครับผมใช้แอปอะไรยังไงเดี๋ยวมาดูกันนะครับผม เย่เอาว่าไม่เอาบทดีกว่าโอเคบ๊ายบายครับผม